ต่อไปก็ จะตามด้วยตัวพริก3สีของเรานะครับ ทำง่ายเมนูนี้ครับ กินกับข้าวก็อร่อยทุกคนกินเป็นกับแกล้มก็อร่อยครับ ตัวลูกชิ้นมีความเหนียวหนึบนะทุกคนเด้งๆครับ ตั้งตัวกระทะให้ร้อนนะทุกคน ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับวันนี้ผมใช้เป็นตัวน้ำมันพืชนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเครื่องแกงลงไปนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะครึ่งนะทุกคน เพราะว่า ตัว เนื้อลูกชิ้นแล้วเนี่ย ใส่เยอะพอสมควรครับประมาณครึ่งกิโลนะทุกคน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเผ็ดมากกว่านี้สามารถใส่ ตัวพริกแกงเราเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ตอนรวนพริกแกงเพื่อนๆไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับใช้ไฟปานกลางถึงอ่อนนะครับ ค่อยๆรวนในตัวพริกแกงแล้วหอมนะครับ เมนูนี้อยากบอกเพื่อนๆว่าทำง่ายมากครับเพราะตัวลูกชิ้นเขาก็ ผ่านการนึ่งมาแล้วนะครับ มันเกือบจะสุกแล้วทุกคนแล้วก็มาปรุงรสชาติตัวน้ำแกงเราเฉยๆนะครับ แต่รับรองเมนูนี้ไม่ผิดหวังครับสายแซ่บครับ ทำประมาณคล้ายๆ แกงป่าทุกคน รวนตัวเครื่องแกงแล้วหอมดีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ตัวน้ำเปล่าทุกคน เราจะใส่ให้มันท่วมตัวเนื้อลูกชิ้นเราเลยนะครับ กะเอานะทุกคน วันนี้เราจะแกงประมาณว่าน้ำไม่ต้องขลุกขลิกมากนะครับเอามีน้ำไว้ขยำข้าวนะครับ กลิ่นเครื่องแกงตอนที่เรารวนเมื่อกี้นะครับ หอมมากทุกคน เดี๋ยวผมจะปรุงรสชาติก่อนนะครับเล็กน้อยนะทุกคน ตัวน้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนนะครับเพราะว่า ตัวลูกชิ้นเนี่ยมันก็จะมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ ลูกชิ้นนี่สามารถเอาไปลวกกินก็ได้นะครับนึ่งกินก็อร่อยทุกคน ผมจะตามด้วย ผงปรุงรส นิดหน่อยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆแพ้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วผมจะตามด้วยตัว น้ำตาลทุกคน ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มความหวานนะครับกระชับรสชาตินะทุกคน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบบอกไม่ชอบทานหวานเลยเนี่ย ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเครื่องปรุงเราจะใส่ประมาณนี้พอนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวน้ำเดือดแป๊บนึงนะทุกคน ตอนนี้ตัวน้ำเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ กลิ่นเครื่องแกงนี่อย่าบอกทุกคนว่า หอมมากครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวกระชายไปก่อนนะครับ นี่ใช้ประมาณ1ขีดนะทุกคน ตัวกระชายเนี่ยมันก็จะสุกยากกว่าเพื่อนครับเราก็ใส่ไปก่อน เคี่ยวให้ตัวน้ำหอมจากตัวกระชายเนี่ยออกมานะทุกคน เพื่อนๆชอบน้ำเยอะน้ำน้อยย้ำอีกทีนะครับสามารถเติมได้ถ้าเกิดน้ำมันแห้งไปเนี่ยเราสามารถเติมเพิ่มได้นะครับ เราจะเคี่ยวตัวกระชายแป๊บหนึ่งทุกคน ใส่ตัวกระชายเพิ่มไปเนี่ย กลิ่นหอมมากทุกคน วันนี้ตัวกระชายเนี่ยซอยมาแบบเป็นชิ้นเล็กนะครับ ผมก็จะเคี่ยวไม่นานมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆทำเป็นชิ้นใหญ่ก็เคี่ยวนานกว่านี้สักนิดนึงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวลูกชิ้น ปลาอินทรีแล้วนะครับ ครึ่งกิโลทุกคน สีสันน่าทานครับ เดี๋ยวเราจะ แกงต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับเคี่ยวอีกประมาณสัก2 นาทีทุกคน กลิ่นหอมตลบอบอวนทุกคน เดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยว่าจะรู้ไงมันจะสุกไม่สุกนะครับ มันจะพองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวลูกชิ้นที่เราใส่เข้าไปนะครับ ผมก็ จะใส่ตัว ลูกโดดนะทุกคนกับใบมะกรูดนะครับเพิ่มความหอมนะครับ ต่อไปก็ จะตามด้วยตัวพริก3สีของเรานะครับ ใส่ไปเน้นๆเลยทุกคน คลุกเคล้าอีกสัก1รอบครับ อย่าลืมนะทุกคนถ้าน้ำแห้งเนี่ยเราสามารถเติมได้นะครับเอาตามที่เราชอบเลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันก่อนนะครับ ใส่ตัวพริกเพิ่มเข้าไปเนี่ยหอมมากทุกคน มันยังขาดความเค็มอยู่นิดนึงนะครับ ผมจะเติมความเค็มอีกนิดนึงครับ แล้วก็ ปิดท้ายนะทุกคน ด้วยใบกะเพราของเรานะครับ เยอะๆครับ นี่ครับเมนูเราจะปรุงแค่นี้ ก็พอทุกคน แล้วก็ ผัด ให้ตัวกะเพราเราสลบนะครับ น้ำขลุกขลิกนะครับมีน้ำขยำข้าวทุกคน ตัวพริกยังสีสวยอยู่นะครับ เมนูทำทานง่ายๆทุกคน ประมาณนี้นะครับปิดไฟเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดลูกชิ้น ปลาอินทรีไม่ได้ผัดทุกคนต้องเรียกว่าแกงลูกชิ้นปลาอินทรีนะครับ สีสันนี่แบบ ได้อยู่นะครับ แล้วก็จะหอมตัวพริกที่เราใส่ไปทุกคนมีทั้งตัวพริกชี้ฟ้าสามสีที่เราหั่นใส่ไปแล้วก็มีลูกโดดนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวใบมะกรูดกระชาย โรยปิดท้ายด้วยตัวใบกะเพราเราทุกคนโอ้โหกลิ่นแบบ หอมตลบอบอวนครับ ควันยังขึ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมน้ำอีกสักหนึ่งรอบนะครับ กับตัวลูกชิ้นปลาอินทรีเรานะครับ ทำง่ายเมนูนี้ครับ กินกับข้าวก็อร่อยทุกคนกินเป็นกับแกล้มก็อร่อยครับ ตัวลูกชิ้นมีความเหนียวหนึบนะทุกคนเด้งๆครับ ถ้าไปทำเป็นผัดกะเพราน่าจะอร่อยไปแบบนึงคน แต่วันนี้เอาคล้ายๆประมาณแกงป่านะครับใส่กระชายเยอะๆทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำง่ายๆเพื่อนๆก็สามารถทำตามกันได้ ส่วนรสชาติความเผ็ดเนี่ยเพื่อนๆปรุงตามที่เราชอบนะครับ ความเค็มเนี่ยเพื่อนๆปรุงแรกๆนะครับอย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะครับเพราะตัว ลูกชิ้นเนี่ยมันจะมีความเค็มอยู่แล้วนิดๆนะครับเวลาเราแกงไปหรือว่าผัดไปเนี่ยความเค็มมันจะออกมานะครับผมก็ใส่แค่ตัวน้ำปลาแล้วก็ตัดตัวน้ำตาลแล้วก็ใส่ตัวผงปรุงรสตัวรสดีไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแพ้ผงปรุงรสไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับตัวลูกชิ้นมันก็จะมี ความเค็มความนัวอยู่แล้วเนาะพอเราแกงไปเรื่อยเนี่ยกลิ่นกระชายทุกคนมันออกมานะครับมาเจอกับตัวลูกชิ้นของเรานะครับ ผมว่าเมนูนี้ เข้ากันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากใส่ผักกันอื่นเพิ่มก็ได้นะจะเป็นมะเขือถั่วฝักยาวพริกไทยอ่อนนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยเดี๋ยวนี้ผมต้องขอตัว ไปทานข้าวต่อแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ